ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่เจ็ดเดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง องค์หนึ่งและองค์เดียวของพระเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปด ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลย แต่พระบุตรองค์เดียวผู้สถิตในพระทรวงของพระบิดาทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว พี่น้องคะ สิ่งที่เราเพิ่งอ่านไปนั้น แสดงให้เห็นถึงการแสดงออกที่พิเศษที่สุดอย่างหนึ่งของพระบุตรของพระเจ้า โดยเน้นว่าไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าแบบหน้าต่อหน้า ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญ จากนั้นจึงกล่าวถึงพระเยซูในฐานะพระบุตรองค์เดียว คำภาษากรีกที่ใช้สำหรับพระบุตรองค์เดียวคือ โมโนจินิส ซึ่งหมายถึงหนึ่งเดียวหรือหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใคร ไม่มีผู้อื่นเหมือนพระองค์ พระเยซูถูกบรรยายที่นี่ว่าเป็นพระบุตรองค์เดียวที่ประสูติจากพระบิดา พี่น้องคะ แต่แล้วเราก็เห็นบางสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับพันธกิจของพระองค์ สิ่งที่พระองค์บังเกิดมาเพื่อทำในส่วนหลังของข้อพระคัมภีร์หลักของเรา นั่นคือพระองค์เสด็จมาเพื่อทำให้พระบิดาเป็นที่รู้จัก ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลย แต่พระบุตรองค์เดียว ผู้สถิตในพระทรวงของพระบิดา ทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว คำว่าสำแดงมาจากภาษากรีกว่า เอ็กซ์ เจ จี โอ ไม ซึ่งหมายถึงพระเยซู พระบุตรที่บังเกิดจากพระเจ้า เสด็จมาเพื่อสำแดงพระเจ้าแก่มนุษย์ พระองค์เสด็จมาเพื่อแสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรในร่างมนุษย์ พระองค์เสด็จมาเพื่อประกาศและแสดงธรรมชาติของพระเจ้า พี่น้องคะ ตอนนี้ลองคิดดูสิ ชีวิตที่พระองค์มีคือสิ่งที่พระองค์ได้ประทานให้แก่คุณ หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสอง และพระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราก็เป็นเช่นนั้นในโลกนี้ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ด ดังนั้นในปัจจุบันพระองค์จึงถูกเรียกว่าผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นมาจากตาย วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่ห้า ทั้งนี้เพราะพระองค์ทรงนำสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ชนชั้นใหม่ของโมเนจินิส ซึ่งก็คือผู้คนที่บังเกิดมาจากพระเจ้า เป็นผลจากการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ โดยการบังเกิดใหม่ หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สาม พี่น้องคะ จงระลึกถึงสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่หนึ่งว่า ลองคิดดู พระบิดาได้ประทานความรักแก่เราเพียงไร ที่เราได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้า เราบังเกิดมาเป็นบุตรของพระเจ้า แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้น พวกเขาไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อ หรือกรรม หรือความประสงค์ของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองถึงสิบสาม ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดกล่าวว่า เมื่อตั้งพระทัยแล้ว พระองค์ทรงให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริง เพื่อให้เราเป็นผลิตผลแรกของสิ่งต่างๆ ที่พระองค์ทรงสร้าง เราเป็นผลแรกและดีที่สุด เป็นหนึ่งเดียว หรือเป็นหนึ่งเดียวในโลก มีเอกลักษณ์ อ่านหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้า ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี ด้วย ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระพรแห่งชีวิตนิรันดร์ สำหรับทุกคนที่ได้ยินและรับข่าวสารของข่าวประเสริฐ วันนี้หลายคนได้ยิน และเข้าใจถึงความรักอันลึกซึ้งของพระองค์ และคำเชิญชวนให้บังเกิดใหม่ และรับชีวิตของพระเจ้า ในขณะที่ข่าวประเสริฐถูกประกาศไปทั่วโลก ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อเราบังเกิดใหม่ เราก็บังเกิดมาเป็นบุตรของพระเจ้า เพราะทุกคนที่ยอมรับพระองค์ คือทุกคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้น พวกเราไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อ หรือกรรม หรือความประสงค์ของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้าค่ะ และเราเป็นผลแรกและดีที่สุด เป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้ ที่มีเอกลักษณ์อย่างชัดเจนค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์